皆さんこんにちは โคมินิกです今日はよろしくお願いしますสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมโคมินิกนะครับจาก Channel Cominc Tube และ Vocabulary Tanoshimimashou EP นี้นะครับ ผมจะมาแชร์คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวดของคาราดะนะครับ หรือว่าร่างกายของคนเรานั่นเอง โดยที่ว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ ทั้งเรื่องของศีรษะเส้นผมหน้าผากคิ้วหรือใบหน้าตานะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีคำเรียกแต่ละสัดส่วนของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ คาราดะ คาราดะ ร่างกาย คามิ คามิ เส้นผม ฮิไต ฮิไต หน้าผาก มายุเกะ มายุเกะ คิ้ว คาโอ คาโอ ใบหน้า เมะ เมะ ตา มิมิ มิมิ หู มิมิทาบุ มิมิทาบุ ติ่งหู ฮบเบตะ ฮบเบตะ แก้ม โฮโฮ โฮโฮ แก้ม ฮานะ ฮานะ จมูก ฮิเกะ ฮิเกะ หนวดและเครา คูจิ คูจิ ปาก ฮะ ฮะ ฟัน อาโกะ อาโกะ คาง คาตะ คาตะ ไหล่ ชิตะ ชิตะ ลิ้น สำหรับ part นี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยมันมีเยอะนะครับ ผมเลยขออนุญาตแบ่งเป็น part ๆเหมือน part ที่แล้วมานะครับ ถ้าอย่างที่ผมเคยทำมาก็คือ ถ้า คำศัพท์หมวดไหนเนี่ยมันเยอะเกินไปผมก็จะแบ่งเป็น part ๆนะครับ เพื่อให้เนื้อหาคำศัพท์ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ส่วนใครที่มีความรู้เรื่องคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับร่างกายนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ แนะนำได้เลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cominc Tube ด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาต่อกันเลยในหมวดของคาราดะหรือว่าร่างกายนั่นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ Vocabulary Tanoshimimashou บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาตาเน่。